คริสติน่าภรรยาเล่านาทียื้อชีวิตเอสกันตพงศ์หัวใจหยุดเต้นกระทันหัน เรียกได้ว่าแฟนคลับส่งกำลังใจกันรัวๆเลยทีเดียว ต่างก็เป็นห่วงหลังจากเอสกันตพงศ์บำรุงรักวูบหมดสติกลางงานอีเวนต์ตั้งแต่เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม ที่ผ่านจนถึงวันนี้ทางต้นสังกัดอย่างช่อง 7หรือทางครอบครัวก็ยังไม่มีการออกมาชี้แจงถึงสาเหตุและความคืบหน้าในการรักษาแต่อย่างใด แต่ล่าสุดเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมคริสติน่าวิงเคลอร์ภรรยาสาวของหนุ่มเอสได้ทำการอัดคลิปวิดีโอ เผยถึงสาเหตุและอาการในขณะนี้เผยแพร่ในช่องทางอินสตาแกรมของเจ้าตัวที่ชื่อ The Kitty Way โดยบอกว่าที่ผ่านมายังไม่ได้มีการออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับอาการป่วย เพราะยังทำใจไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้พร้อมที่จะพูดแล้ว เอสยังอยู่ในวิกฤต พวกเราเสียใจและหนักใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างมาก ส่วนวาเลนติน่าก็ร้องไห้เรียกหาแต่พ่อตลอดเวลา แต่ฉันก็พยายามที่จะเข้มแข็งเพื่อลูก แต่ตอนนี้ฉันคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่ฉันกับครอบครัวจะต้องออกมาบอกรายละเอียดทั้งหมดของคุณเอส ซึ่งฉันรู้ว่าทุกคนกำลังรอฟังข่าวดีอยู่ แต่ในตอนนี้ยังไม่มีข่าวดีเพราะว่าอาการป่วยของเขายังอยู่ในวิกฤต แต่ฉันพร้อมที่จะเปิดใจและพูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์ในตอนนี้มากขึ้น อย่างที่ทุกคนทราบก่อนเกิดเหตุสามีของฉันได้ไปทำงานเป็นพิธีกร งาน Big Debate by CH7 ที่ลานสยามพารากอน ขณะที่เขากำลังทำงานหัวใจของเขาได้หยุดเต้นกระทันหันและได้รับการทำ CPR ฉุกเฉินและนำตัวส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดและปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิตซึ่งใช้เวลานานมาก กว่าที่หัวใจของเขาจะกลับมาเต้นอีกครั้งได้รับ CPR ประมาณ 19 นาทีที่สยามและทั้งหมดใช้เวลาถึง 45 นาทีที่ปั๊มหัวใจรวมบนรถฉุกเฉิน ฉันต้องขอขอบคุณทีมเจ้าหน้าที่ฉุกเฉิน ที่ไม่ยอมแพ้ในการช่วยชีวิตของคุณเอสและพี่ยาช่างแต่งหน้าของเขาที่ตัดสินใจเลือกโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดเพื่อช่วยชีวิตเขา ตัดสินใจแบบนี้น่าจะช่วยชีวิตเอสตั้งแต่ที่เขาได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล อาการของเขาก็ยังอยู่ในวิกฤตและมีอาการแทรกซ้อนที่หัวใจวันก่อนหัวใจของคุณเอสก็มีปัญหาอีกครั้ง และแพทย์ก็ได้ทำการช่วยชีวิตไว้อีกครั้งซึ่งในเบื้องต้นทางแพทย์ที่รักษาคุณ เอสได้ออกมายืนยันแล้วว่าเขามีอาการหัวใจอักเสบแต่ยังไม่สามารถระบุอะไรได้มากกว่านี้ เนื่องจากอยู่ในกระบวนการและขั้นตอนของการรักษาอยู่แพทย์ได้แจ้งว่าต้องเฝ้าดูอาการของคุณเอสแบบ วันต่อวันซึ่งแพทย์ยังหาสาเหตุที่ชัดเจนและหาแนวทางรักษายังไม่ได้ และยังไม่รู้ว่าจะต้องรักษาตัวที่ห้อง ICU นานแค่ไหน และจะฟื้นตัวเต็มที่ได้เมื่อไหร่ตอนนี้ฉันอยากจะขอขอบคุณสำหรับน้ำใจทั้งหมดที่เราได้รับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฉันอยากขอบคุณทุกคนที่ช่วยสามีของฉันโดยเฉพาะช่อง 7ที่ช่วยเหลือและดูแลคุณเอสทั้งเรื่องค่ารักษาและให้กำลังใจมาเรื่อยๆเหมือนเป็นครอบครัวของตัวเอง เพราะเอสทำงานหนักและทุ่มเทอย่างเต็มที่เสมอเพื่อช่อง 7มา ตลอดเอสรักงานตัวเองมากๆและสุดท้ายขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่รักษาคุณเอสอย่างเต็มที่ และแฟนคลับกับเพื่อนๆทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ค่ะยังไงเราจะอยู่ข้างเอสตลอดและสู้ด้วยกัน ขอบคุณภาพจาก The Kitty Way เรียบเรียงสยามนิว